สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับเช้าวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ที่เราเรียนเรื่องการจับคู่สิบไปนะคะ คุณครูจะยังไม่สอนแบบฝึก ห้าจุดสี่ นะคะ คุณครูจะยังไม่สอนแบบฝึก ห้าจุดสี่ อ่ะคือแบบฝึกนี้นะคะ อ่ะยังไม่สอนนะคะ ยังไม่สอน ด้วยเหตุผลบางประการคือนักเรียนมันยากค่ะมันยากที่จะเข้าใจนะคะ คุณครูขอสอน ห้าจุดห้า ก่อนนะคะ อ่า เชื่อครูนะคะ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวทำ ห้าจุดห้า แล้วจะย้อนกลับไปทำ ห้าจุดสี่ ได้นะคะ เอาละ มาดูนะคะ ห้าจุดห้า บอกว่าอะไร ห้าจุดห้า อ่า ยังคงเรียนบทที่ห้าเหมือนเดิมนะคะ บทที่ห้าเหมือนเดิมนะ อ่า แต่เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็จะต่อเนื่องกับการจับคู่สิบเมื่อวานนี้ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ เขียนด้านบนก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนโหมดปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เมื่อวานนี้เห็นณัฐนนท์สอบมาแล้วนะคะอ่า แต่ก็ยังคนนักเรียนคนอื่นอาจจะมีสอบมาอีกหลายคน แต่ว่าคุณครูไม่ค่อยสบายก็ยังไม่ได้ดูนะ อ่า เพราะฉะนั้นณัฐนนท์ก็สอบมาก็โอเคอยู่นะคะ อาจจะติดบางนิดบางช่วงนิดหน่อย แต่ก็ธรรมชาตินะ เพราะนักเรียนเพิ่งอยู่ปหนึ่ง เอาล่ะ เวลาจับคู่ศูนย์ก็คู่ของมันก็คือสิบ หนึ่งก็เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะเอาล่ะ ถ้านักเรียนจำหลักการมันได้นักเรียนก็จะสามารถทำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแบบฝึกหัดของวันนี้ได้อย่างง่ายดายนะคะ และหลายคนบอกว่าคุณครูคะหนูยังจำไม่ได้เลย อ้าวจำไม่ได้เลยก็นี่ไงคะ ตารางคุณครูเขียนให้ด้านบนนี้ เป็นผู้ช่วยนักเรียนได้นะคะ คราวนี้คำว่าการจับคู่สิบนี่ต้องฉลาด ฉลาดในการเลือก อ่า คุณครูต้องใช้คำว่าฉลาดในการเลือกนะยกตัวอย่างเช่นเราเห็นเลขเจ็ดเนี่ย อ่าดูนะคะเทคนิคนะคะ ก็ให้นักเรียนไปมองเลขเจ็ดค่ะ ไปดูตัวนี้ แล้วดูว่าเจ็ดเนี่ยมันคู่กับอะไรได้สิบ มันคู่กับสาม เราจึงโยงเส้นเจ็ดกับสาม แล้วได้สิบ ถูกไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสิบไว้ในใจคือเป็นตัวนี้แล้วค่ะ เขียนมาเป็นสิบ และยกนิ้วขึ้นมาเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งที่ให้เราบวกนะ จำนวนจะมีมาสามจำนวน ถ้ามีมาแค่สองจำนวนมันก็ไม่ต้องจับคู่อะไรนะคะ มันก็บวกกันได้สิบทุกข้อเลยเด็กก็จะไม่คิดนะคะอ่าเพราะฉะนั้นสิบนะคะเจ็ดโยงเส้นไปกับสามจับคู่กันให้เป็นสิบก็คือคู่นี้นะคะ คุณครูขอใช้สีเหลืองแล้วกันนะ จะได้เห็นอ่ะเราเห็นเลขเจ็ดก็ไปหาคู่มันอ่ะจับแล้วได้สิบก็ยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้วรวมกันก็จะกลายเป็นสิบบวกสองนะคะ สีเหลืองเวลาเขียนมันจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันจืดนะ แต่เวลาขีดเส้นมันจะดีมันจะเห็นชัด แต่เวลาเขียนไม่ชัด เพราะฉะนั้นสิบบวกสองนักเรียนเอาสิบไว้ในใจ ยกนิ้วขึ้นมาสองนิ้วนักเรียนก็จะได้สิบสอง คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะอ่ะครูไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง เลยนะคะ ขอขยายไม่สนใจ หนึ่งจุดสอง นักเรียนจะสังเกตว่าเราเริ่มต้นเขาจับมาให้เราแล้วข้อนี้เราเราจึงไม่ต้องคิดนะคะ เขาจับมาให้เราแล้ว เวลาที่เขาจับมาให้เราแล้วอย่าไปมางุ่มมาง่ามอะไรอยู่ไม่ต้อง นี่นักเรียนเขาจับมาให้เราแล้วดูนะคะเนี่ย เก้ากับหนึ่งแน่นอนเลยค่ะได้สิบก็คือตัวหลังนี่ ทำไมเป็นตัวหลังก็เพราะว่าหนึ่งกับบวกเก้ามันอยู่หลังนะคะ ก็ต้องอยู่ที่เดิมของมันนะคะ เท่ากับหนึ่งบวกสามตัวนี้นะคะ เอ่อขอโทษค่ะหนึ่งบวกเก้าตัวนี้มันแปลงไปเป็นสิบตัวหลังนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นตัวหน้าที่หายไปคืออะไร ตัวหน้าที่หายไปก็คือเลขแปด เราก็ใส่เลขแปดค่ะ เพราะฉะนั้นสิบบวกแปดเอาสิบไว้ในใจ ยกนิ้วขึ้นมาแปดนิ้ว ลองนับต่อดูค่ะสิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ใส่สิบแปดค่ะหนึ่งกับแปด ก็เป็นอันว่าสองข้อแรกเสร็จไปอย่างง่ายดาย คราวนี้มาดูข้อที่สามที่จะต้องใช้ ความเข้าใจแล้วก็ฝีมือของนักเรียนเอง ครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อถึงข้อเท่านั้นนะ อ้าวนักเรียน นักเรียนเห็นเลขห้า นักเรียนไม่ต้องคิดมากค่ะ เข้าไปมองที่ตารางเลขห้าค่ะ แล้วดูซิว่า เอ๊ะห้ามันต้องไปจับคู่กับอะไรนะ มันถึงจะได้กับสิบ เรียนรู้ทันทีเลยว่า อ๋อห้ามันจับคู่กับห้าครับ คุณครู อ้าวก็โยงเส้นมาให้คุณครูหน่อย บอกด้วยปากอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาการกระทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้สิบ หลังจากนั้นตัวเลขที่ยังไม่ถูกจับคู่คือเลขสามก็จะถูกนำมาเขียนด้านหลัง แบบนี้ นะคะ เพราะนั้นคำตอบที่ได้เอาสิบไว้ในใจแล้วยกนิ้วขึ้นมาสามนิ้วก็จะเป็นสิบสาม อ่ะคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซิมีแบบฝึกกี่ข้ออ๋อมีเยอะข้ออยู่นะอ่ะเพราะฉะนั้นใจดีทำให้อีกหนึ่งข้อได้ตัวอย่าง อ่ะนักเรียน ดูตรงนี้ค่ะตัวหน้าเลยคือเจ็ด นักเรียนคิดว่าเจ็ดจับคู่อะไรจึงได้สิบถ้าคนจำได้จะตอบได้เลยว่าเจ็ดจับคู่กับสามคุณครูก็ทราบนะคะแต่คุณครูให้นักเรียนดูในตารางอ่ะเจ็ดจับคู่กับสามเพราะฉะนั้นก็โยงเจ็ดไปจับคู่กับสามค่ะ แล้วก็เขียนคำว่าสิบค่ะ คุณครูครับไม่เห็นคุณครูคิดเลย เอาจะคิดทำไมในเมื่อเราเรียนไปแล้วเรื่องการจับคู่สิบนะคะ การจับคู่สิบแปลว่าตัวเลขที่มันมาจับคู่กันในตารางข้างบนเนี่ยมันได้สิบนะคะ มันได้สิบเราเรียนไปแล้วเราพิสูจน์ไกลแล้วเมื่อวานนะ ถ้าเรายังเรียนซ้ำๆเรื่องเดิมไม่ปรับปรุงเรื่องใหม่อ่ะมันก็ไม่จบสักทีนะ เอาเพราะฉะนั้นตัวที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะเป็นเจ็ด ก็เอาเจ็ดไปใส่ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาสิบไว้ในใจบวกเจ็ดก็ได้สิบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเนี่ยจะเริ่มเป็นปัญหา อ่ะ นักเรียนไปดูค่ะ สี่ สี่จับคู่กับอะไรถึงจะได้สิบ เราก็ไปดูตรงสี่ค่ะ ปรากฏว่าสี่นะมันต้องจับคู่กับหก แต่ปรากฏว่ามันไม่มีหกในนี้ เพราะฉะนั้นสี่ใช้ไม่ได้ ก็ต้องไปดูตัวถัดไปค่ะ นักเรียนฟังดีๆนะ เมื่อกี้ครูบอกนักเรียนแล้วว่าสี่ตัวแรกที่เราเจอนะไม่ผิด แต่พอดีตัวเลขที่เหลืออยู่เนี่ยไม่มีหกเลย เมื่อไม่มีหกเลยต้องขยับค่ะ สี่ไม่ใช้ยังไม่ใช้ตอนนี้นะคะ ขยับตัวต่อไปค่ะ ไปเจอแปด นักเรียนไปดูค่ะ อะไรจับคู่กับแปดแล้วได้สิบ นักเรียนเจอเลขสอง เรียนบอกอ๋อ นี่ไงคะคุณครู แปด มันจับคู่กับสองพอดีถูกต้องค่ะนักเรียน แต่สิ่งที่สำคัญอยู่ตรงนี้ คือสี่ เมื่อมันไม่ได้ถูกจับคู่มันจะถูกเขียนลงไปเลยค่ะ แล้วด้านหลังแปดบวกสองเป็นสิบก็จะอยู่ตัวหลังค่ะ นี่คือที่มาของคณิตศาสตร์นะคะ ไม่ใช่นักเรียนอยากเขียนอะไรตรงไหนนักเรียนก็บอกหนูก็ใส่เลย หนูก็ใส่เลยมาได้ค่ะครูก็ใส่เลยเหมือนกันผิดนะ อ้าว เพราะฉะนั้นสิบบวกสี่ก็ได้สิบสี่ค่ะ อ่า ข้อ หนึ่งจุดห้า นี่จะแปลกใหม่นะคะ จะไม่ใช่ไม่ได้เจอเลยต้องหาขยับไป อ้าว พอไปดูข้อ หนึ่งจุดหก อีกสักข้อแล้วกันนะ เจอเลขหก นักเรียนไปดูด้านบนค่ะ หก จับคู่กับสี่ได้สิบ ใครจำได้แล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยถ้าไม่ต้องดู แต่คุณครูให้ดูเพื่อเพราะว่านักเรียนบางคนเขายังจำไม่ได้นะคะ การสอนของครูต้องครอบคลุมนักเรียนที่เก่งแล้วนักเรียนที่ เอ่อ ยังกำลังศึกษาอยู่ด้วย คือยังไม่ ยังไม่คล่องนะ ต้องไปด้วยกันได้หมด อ้าว มาดูนะคะ หก จับคู่กับสี่ เมื่อกี้เราเห็น เราโยงเส้นเลยค่ะ หก จับคู่กับสี่ หก เป็นตัวแรก สี่ เป็นตัวหลัง เพราะฉะนั้นก็ผลลัพธ์ก็เป็นสิบตรงนี้ได้เลย เพราะตัวนี้เป็นตัวแรกไปบวกกับตัวหลัง แล้วก็ตัวที่ต้องเอาไปใส่ก็คือตัวนี้เลขห้า สิบบวกห้าก็ได้สิบห้าค่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะ นักเรียนก็สามารถทำได้แน่นอนนะ คุณคุณครูเชื่อในความรู้ความสามารถของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง เพราะนั้นหน้านี้คุณครูสุนารีติดดาว ไปทำต่ออีกข้อเดียวนะคะ แต่หน้าต่อไปนี้ให้นักเรียนทำเองหมดเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ทำยังไง ทำเหมือนเมื่อกี้ทุกอย่างเลยค่ะ เรียนบอกครูแต่มันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะครู หนูจะทำยังไงกันดี มันไม่ใช่จับคู่สิบนะ มันยากกว่าจับคู่สิบ เออ ยังไงกันดี อันนี้มันจะเป็นประมาณว่าจับคู่ยี่สิบเลยนะคะ อ่ะ เอาเป็นอันว่า อ่ะ คุณครูใจดีลบออกให้ก่อน คือมีคนทำได้ค่ะ แต่ว่าก็จะไปอีกแบบหนึ่ง เอาแค่นี้นะ โอ้ วันนี้นักเรียนเลยโชคดีได้ทำเองแค่ข้อเดียวเองเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจะสร้างแบบฝึกหัดจับคู่สิบนี้แบบนี้อีกสักสองหน้า เดี๋ยวจะส่งให้เลยนะคะ ด้วยลายมือของคุณครู สรุป ห้าจุดห้า เนี่ย สรุปนะ สรุปนะ ยกเลิกเมื่อกี้ทำหน้าเดียว ทำแค่ หนึ่งจุดเจ็ด และเดี๋ยวคุณครูจะเขียนแบบฝึกหัดด้วยลายมือครูให้อีก ประมาณ สิบ ข้อนะคะ อ่ะ และจะส่งให้เรียนวันนี้นะคะ เพื่อจะได้มีความเข้าใจเรื่องการจับคู่สิบให้แน่นอนกว่านี้ก่อนนะคะ อ่ะ เราค่อยจะไปเรื่องต่อไปนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้ครูพักไว้แต่เพียงเท่านี้อ่ะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วเรียนรู้กับมันนะคะ สิ่งใดที่ยากก็ต้องเรียนรู้ค่อยๆเรียนไปแล้วก็จะรู้นะคะ แต่ถ้าไม่คิดไม่ทำเอง รอผู้ปกครองบอกอย่างเดียวเลย ไม่รู้อะไรเลยนะคะ แล้วก็จะงงตอนที่เจอครูเทอมสองนะคะ ทุกอย่างที่ครูสอนไปนะ สอนแล้วไม่กลับมาสอนแล้วนะคะ เพราะไม่มีเวลานะ เนื้อหาเทอมสองรออีกหนึ่งเล่มนะคะ แปดบทเช่นเดียวกันนะคะ คณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นจบเทอมหนึ่งก็คือจบเลยไม่กลับมาย้อนสอนนะนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียนให้เข้าใจตั้งแต่ตอนนี้เลย สวัสดีค่ะ